มาดูกรณีนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะมีหนุ่มเว็บพนันคนหนึ่งเขาหนีทหาร
ครับ
พอหนีทหารปุ๊บเนี่ยนะคะบัตรผ่านแดนหมดอายุด้วย
ครับ
ปรากฏว่าจ้างไกด์กัมพูชาพาไปปีนหลังคาข้ามแดนที่อรัญญประเทศสระแก้วสุดท้ายหนีไม่รอดเจ้าหน้าที่ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะโดยกองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเขาจับกุมนายรัตนกรได้คนนี้อายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะคะกำลังปีนหลังคาตลาดหลังคาฟ้าค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโรงเกลือเนี่ยแหละค่ะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแต่ว่ามีการเบลอภาพเอาไว้ที่ตำบลคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปสอบสวนเพิ่มเติมพบว่านายรัตนกรก็ยอมรับเลยว่าเดินทางไปทำงานกับเว็บพนันออนไลน์ในปอยเปตของกัมพูชาสาเหตุที่ต้องใช้วิธีปีนหลังคากลับมาที่ไทยก็เพราะว่าหนังสือผ่านแดนก็หมดอายุไปตั้งแต่มกราคมแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ไปรายงานตัวเพื่อคัดเลือกเป็นทหารกองประจำการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาก็มีสถานะเป็นผู้หลบหนีการเกณฑ์ทหารค่ะแล้วก็ด้วยความกลัวปรากฏว่ากลัวว่าถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในข้อหาแล้วก็พอเข้ามากลัวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะจับกุมในข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดแล้วก็หนีทหารเขาก็เลยตัดสินใจจ้างชาวกัมพูชาได้แหละให้นำทางผ่านไปช่องทางธรรมชาติแล้วยอมเสี่ยงปีนหลังคาตามคำแนะนำเพื่อหลบหนีค่ะแต่สุดท้ายไม่รอดคุณมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้นะคะ
ใช่ครับเพราะว่ากองกำลังบูรพาเขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันอยู่นะช่วงนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าที่ควบคุมตัวได้เนี่ยก็ได้ส่งตัวให้กับสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักลอบข้ามแดนและก็อาจจะมีการประสานเพื่อดำเนินการในข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะครับ